คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปหลวง ปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดไพพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับว่าอยากชมเลขธูป เหรียญหลวงปู่สวงนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจพระคาถาพระคาดานะครับก็จดไว้แคปไว้นะครับ เพื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับ ก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธ ยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชา จรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่ทวดทุกท่านเล่นหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ